หนุ่มลาวมาทำงานอยู่ประเทศไทย สิบ ปี ฝากเงินให้แม่ซื้อทองเก็บสะสมไว้นะครับท่านผู้ชมดราม่าเรื่องหนุ่มลาวนะครับมาขายทองที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หนุ่มลาวมาทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วก็ฝากเงินให้แม่ไปซื้อทองที่ร้านร้านทองที่ประเทศลาวนะครับตอนไปซื้อร้านทองบอกว่าทองเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากนั้นหนุ่มลาวก็ตัดสินใจให้แม่ซื้อนะครับมาเก็บสะสมไว้นะครับ สวัสดีครับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทยแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับบักกีตาร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทย พี พี เอฟ ซี จากประเทศไทยนะครับวันนี้บอกกีตาร์มีประเด็นดราม่าหนุ่มลาวมาขายทองที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมนะหลังจากที่หนุ่มลาวนะครับกลับไปจากประเทศไทยก็นำทองนะครับสามบาทไปขายที่ร้านทองที่ฝั่งลาวนะครับ พอไปขายแล้วทางร้านทองตีราคามาให้หนุ่มลาวนะครับราคา เก้าหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นหนุ่มลาวก็ไม่สามารถที่จะขายทองเส้นนั้นได้นะครับท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นก็มีน้องของหนุ่มลาวคนนั้นแนะนำให้นำทองมาขายยังร้านที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมนะ หนุ่มลาวก็นำทองเส้นนั้นมาขายที่ประเทศไทยนะครับได้ตั้งแสนนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับท่านผู้ชม นะได้กำไรทั้งหมื่นกว่าบาทนะครับขายที่ลาวได้แค่ เก้าหมื่น นะครับมาติดตามรับชมคลิปได้เลยครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับผม
ครับอาจจะพูดดังนิดหนึ่งพี่เอาทองอะไรมาครับ
ทองก็ก็ทองว่าว่าทองเลยครับซื้อมาจากที่บ้านเป็นทองลาวครับ
เป็นทองลาวพี่เป็นคนสปปเหรอครับ
ใช่ครับเป็นคนลาวเลยครับ
เป็นคนลาวเลยนะมาทำงานที่ที่เมืองไทยแต่ทองเส้นนี้ซื้อจากประเทศลาว
ครับผม ที่ ครับผม ประเทศลาวครับ
อืม ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับนะครับมีตราสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับไม่ใช่ตราในในทองของไทยนะครับแบบนี้นะครับมีตัว เอ็ม กับตัว โอ ด้วยนะเนี่ยที่ผมดูนะที่ผมส่องเบื้องต้นแล้วก็จะสังเกตว่านะครับมันจะแดงๆเนี่ยเนี่ยมันจะแดงๆ
ครับผม
ตามข้อนี้แดงๆนะครับพี่ นะครับ จะมีสีแดงนะครับ เหมือนกับคราบออกไซด์เกิดขึ้นนะพี่นะ
ครับผม
ซื้อมานานหรือยังครับ
อันนี้น่าจะได้เกือบสิบปีแล้วครับพี่
เกือบสิบปีแล้ว
ครับ
ปกติทองลาวเนี่ยต้องกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เท่าที่รู้ก็ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่
ที่ที่บ้านพี่นี่ขายเก้าสิบเก้าหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็ซื้อตามร้านทองทั่วไปในตัวเมือง
ก็ก็คือซื้อในร้านทองที่เมืองลาวที่ประเทศลาว
ใช่ ที่ประเทศลาวเลย
อืม
ครับส่งตังกลับไปบ้านให้แม่ซื้อแม่ซื้อไว้ให้
พี่ทำงานแล้วพี่ก็ส่งเงินไปแม่ก็ซื้อไว้ให้
ใช่ครับ ครับผม
อืมแต่ตอนนี้จะขายเห็นพี่เห็นพี่บอกกับผมว่าพี่เคยไปถามขายแล้ว
ครับ ใช่ครับเมื่อต้นเดือน
เมื่อเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ <laughs> เขาให้เก้าหมื่น
เขาให้เท่าไหร่ครับ เขาให้เก้าหมื่นบาท
ครับ
เขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้างอันนี้หนักกี่บาท
อันนี้หนักสามบาทครับ
หนักสามบาทนะ
ครับ
นะเดี๋ยวผมขอ
ตอนตอนซื้อในร้านว่าสามบาท
ตอนซื้อในร้านว่าสามบาทนะขอดูนะ ขอดูนะครับว่าสามบาทเปล่า
ครับผม
นะครับสามบาทเท่ากับสี่สิบหกกรัมอันนี้หายไปกรัมกว่าๆนะครับ กรัมกว่าๆก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่ครับถ้าเป็นทองเก้าสิบเก้าจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ
ได้ได้มากกว่าแน่นอนนะครับ
ครับผมเข้าใจ
ได้มากกว่าแน่นอนถ้าเป็นทองเก้าสิบเก้านะอย่างน้อยต้องมี หนึ่งแสนสามหมื่น บาทโดยประมาณนะนะครับแต่เขาบอกพี่ได้ เก้าพัน ใช่ไหมเอ้ยเก้าหมื่นเขาบอกพี่ได้
เก้าหมื่น ครับผม
เก้าหมื่น
ใช่ครับ
พี่งงไหม
ก็งงครับ <laughs> ตอนเราซื้อเขาราคามันก็เต็มใช่ไหมล่ะ
พี่งงใช่ไหม อือฮึ
พอไปขายนี่มันต่างกับไอ้ราคาทองตอนนี้มากเลย
ได้
ก็
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพิสูจน์ก่อนว่าทองของพี่เนี่ย
ครับ
จะได้เก้าสิบเก้าหรือเปล่าเพราะว่าผมมองแล้วอืมมันเบาอะนะครับแล้วที่ที่ผมสัมผัสเนี่ยคือไม่ไม่ได้มีความหนักเหมือนทองเก้าสิบเก้าแล้วมีคราบออกไซด์ขึ้นเยอะด้วยที่มันแดงๆเนี่ยเห็นพี่บอกว่าทองประเทศลาวมันจะแดง
ครับ ครับ ใช่ใช่มีช่วงหลังๆเขาจะทำออกให้เป็นแดงๆหน่อย
อือฮึ
ครับก็เคยเห็นอยู่ตามร้านทองก็เห็นเยอะ
ถ้าทองเก้าสิบเก้าเขาจะแดงนิดนึงเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าทองเก้าสิบเก้าจะไม่ค่อยเหลืองอลามนะครับถ้าจะทองที่เหลืองอลามนะครับเขาจะเป็นทองที่มีเงินผสมขึ้นอย่างทอง เก้าสิบหกจุดห้า ของไทยเนี่ยเหลืองอลามสวยเลยนะแต่ทองเก้าสิบเก้าเขาจะเข้มกว่าหน่อยนะครับออกแดงๆหน่อยนึงนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ผมบอกได้เลยว่า คือตอนนี้นะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์ส่วนนี้
ครับผม
นะครับส่วนที่เขาปั๊มตานี่แหละนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จุดนี้นะครับจะไม่มีน้ำยาประสานทองนะครับหรือจุดเชื่อมใดๆนะครับจะทำให้เราเห็นว่าทองเนี่ยนะครับที่เป็นตัว M เนี่ยนะครับ จะไม่มีน้ำยาประสานนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีจุดเชื่อม ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ ตรงตามมาตรฐานนะครับในตัวตะขอนะ
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับตะขอเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ออกมาแล้ว นี่ครับทองที่ได้ครับ แปดสิบห้าจุดสามหก นะครับมีเงินเยอะมากเลยนะครับ สิบสามจุดห้าเจ็ด กรัม ไม่มีทองแดงเลยทองแดงนิดเดียว ถ้าเจออย่างนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่านี่นี่คือทองที่ไม่ มันหลุดมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็น มาเลเซียนะครับคุณพี่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเอ่อมาเลเซียเนี่ยเขาจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับทองลาวส่วนใหญ่นะครับของสปปลาวเนี่ยอยู่ที่
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แล้วก็ทองไทย เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ของคุณพี่ได้ แปดสิบห้า มาดูเส้นกันนะอันนี้ตรงเส้นเลยนะครับ
ครับ
ตรงเส้นได้ แปดสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ครับโดยประมาณนะครับเงินเนี่ยค่าของเงินนะครับอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนใกล้เคียงแบบเมื่อกี้เลย
ครับ
ตอนนี้คืองานเข้าแล้วนะครับพี่ นะครับ
ครับผม
งานเข้าแล้ว จากที่เคยไปถามขายเขาให้ เก้าหมื่น
ครับ
ถ้าสมมุติว่าออกมาเปอร์เซ็นต์แนวๆนี้ ขายที่ผมจะได้กี่หมื่นเดี๋ยวไปลองดู
ครับผม
นะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึกไง
รู้สึกแย่เนาะที่ซื้อทองที่บ้านแล้วพอรู้เปอร์เซ็นต์มันไม่เต็มก็รู้สึกไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่สบายใจเท่าไหร่
จริงๆแล้วมันก็สิบกว่าปีแล้วถูกต้องไหมครับพี่การที่จะไปมีใบรับประกันหรือว่าร้านที่เราเราจะไปบอกว่าเนี่ยฉันซื้อจากร้านพี่อะไรเงี้ยมันก็
ครับ ใช่ ครับ
มันก็ยากนะนะครับเพราะว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับอันนี้ก็คุยกันกับน้องมาก่อนแล้วแหละว่าไอ้ความรู้เราอะคิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะมันถึงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ก็ถึงมาร้านพี่ให้พี่ตรวจให้ตรวจสอบให้
อือ ครับ ครับไปดูกันพี่ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับผม ครับ
คือตอนนี้นะครับผมก็
ครับ
บอกกับพี่ตรงๆเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหลุดมากๆนะครับผมจะประเมินราคาให้พี่แล้วผมจะมีกระบวนการช่วยช่วยเหลือพี่ในการกัดทองเนี่ยให้สะอาดที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับอ่ะลองดูนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดเจ็ด ผมประเมินต่ำๆไว้ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ไว้ก่อนหลังหลอมนะครับเพราะว่า ก็จะมีคราบสกปรกคราบแป้งอยู่อยู่ในตัวทองนะครับ อ่ะขอตีไว้ราคานี้ก่อน ร้านก่อนที่จะมาหาผมเนี่ย เขาให้ เก้าหมื่น บาทถ้วนหรือ เก้าหมื่น เท่าไหร่
เก้าหมื่นบาทถ้วนครับน้องมันบอกอย่างนั้น
เก้าหมื่น บาทถ้วนๆเลย
ครับผม
นะครับก็วันนี้ ผมประเมินให้พี่ ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะครับตามเปอร์เซ็นต์นะครับตามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นพี่ไหวไหม
ครับ ครับผม ครับ ไหวครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยช่วยกัดให้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานลุยเลยแล้วก็ไปยืนดูกันนะครับ
ครับครับ
อือหือค่อนข้างขาวอยู่นะพี่นะ
ครับ
นะครับอันนี้คือค่อนข้างขาว เต็มที่แล้วพี่ลองดู
ครับผม
จับดูครับ
โอเคไม่เป็นไรครับเสียใจครับเท่าไหร่เท่านั้น
เชื่อใจโอเค
ครับถึงได้มาถึงที่นี่
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูเอ็กซเรย์นะครับ
ครับ
ก็มาลุ้นกันนะครับว่า ด้านในนะครับจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ได้สักแปดสิบห้านะครับเพราะดูแล้วสักแปดสิบสามก็ยังดีครับ นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับว้าวแปดสิบห้าครับ นี่แหละครับ แต่ถ้าเราไม่กัดออกนะครับพวกเอ่อที่เรียกว่า คืออย่างนี้ครับ ถ้าผมเนี่ยไม่กัดนะครับไม่ช่วยกัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะดาวเยอะนะครับเนื่องด้วย
ครับผม
การคล้องตัวของ การคล้องตัวของทองเนี่ยมันจะมีพวกสังกะสีปนอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ดีมากครับคุณพี่ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอย่างน้อยครับ จะได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับจาก เก้าหมื่น ไปครับพี่คิดเงินกันครับ
ครับ
กันแล้วครับคุณพี่แต่ผมจะบอกพี่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะให้ความรู้ว่าทองพวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับที่หลุดเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อ่ามาดูน้ำหนักนะครับ สี่สิบสี่จุดแปด เหลือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า แทบไม่หายเลยนะครับ
ครับ
นะครับแทบไม่หายเลย คิดเงินแล้วครับ <laughs> ลุ้นไหมพี่
<laughs> ลุ้นครับลุ้น
ลุ้นอยู่ <laughs> เหมือนเคยใครดูคลิปพี่พี่ที่พามาหรือว่าคนคนนี้ดู
น้องๆที่อยู่ลาวเลยครับ
น้องที่อยู่ลาวดูคลิปผม
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ให้ให้มาที่นี่
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ร้านทองประเทศไทยตีราคาให้หนุ่มลาวถึงกับตกใจนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูเปอร์เซ็นต์ของทองแล้วก็น้ำหนักของทองนะครับท่านผู้ชม ร้านทองที่ลาวตีบอกว่าทอง เก้าสิบเก้า แต่มาขายที่ฝั่งไทยได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมโอ้โหงานนี้ลาวต้มลาวของแท้นะครับท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นนะครับมีคนลาวก็ยังไม่พอใจนะครับดราม่าเกิดขึ้นจนได้นะครับบอกว่าร้านทองที่ประเทศไทยนี่โกงคนลาวโกงหนุ่มลาวที่มาขายทองนะครับนะบ่าวกีต้าร์จะมาแก้ข่าวให้ไอ้ ร้านทองหรือว่าฝั่งไทยนะครับคนลาวนะครับตอนเรียนนะครับไม่เรียน ตอนเรียนไปหาแต่ข้องกระโปรงกระป๋อมนะครับไม่เข้าเรียนไม่ เรียนให้มัน จบนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฟังคลิปเขาให้จบก่อนนะครับร้านทองนะครับเขามีเครื่องอุปกรณ์ที่ทันสมัยเอ็กซเรย์ดูว่าทองมันเป็นทองแบบไหนนะครับนะทองมันเป็นทองแดงแล้วก็ผสมสังกะสีผสมอะไรหลายๆอย่างนะครับ พี่คนไทยเขาบอกว่า ก่อนจะซื้อทองนะครับต้องดูดีๆต้องดูร้านดีๆนะครับบางร้านมันก็เห็นว่าคนลาวนี่บางคนนี่โง่นะครับก็เลย หลอกขายให้ทั้งที่ทองนี่ไม่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคนลาวบางคนบางกลุ่มก็ระวังนะครับซื้อละซื้อทองนะครับซื้อที่ร้านที่มันเชื่อถือได้นะครับมาดูคอมเมนต์ของพี่คนไทยนะครับที่ตอบคอมเมนต์ของคนลาวบอกว่าร้านทองโกงนะครับ ขายอยู่ ขายอยู่ลาวได้ เก้าหมื่น บาทนะครับมาขายไทยเขาได้ถึงแสนนะครับโอ้ใครโกงกันแน่นะครับท่านผู้ชมนะมาดูคอมเมนต์ที่สองขายที่ลาวได้ เก้าหมื่น นะครับขายไทย ได้ตั้งแสนสอง สองพันบาทนะครับท่านผู้ชมนะ โกงคิดได้ยังไงนะครับตอนเรียนนะไม่ตั้งใจเรียนหน่อย <laughs> พี่คนไทยเขา คอมเมนต์นะครับ คนดีซื่อตรง ให้เก้าหมื่นคนโกงให้ แสนสองพันสองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม เป็นผมนะยอมโดนโกง โอ้โห หนุ่มลาวที่คิดที่บอกว่าไอ้คอมเมนต์นะครับ ที่บอกว่าร้านทองที่ประเทศไทยโกงนะครับ เอาสมองส่วนไหนคิดนะครับ ก่อนจะคอมเมนต์ก่อนจะพูดก็หัดดูบ้างนะครับนะ ว่าใครโกงกันแน่นะครับ อยู่ฝั่งลาวให้เก้าหมื่นนะครับ มาขายที่ฝั่งไทยได้ทั้งแสนสอง พันสองร้อยสามสิบบาทนะครับท่านผู้ชม คิดว่าใครโกงกันแน่นะครับ บ่าวกีต้าร์ยอมให้เขาโกงนะครับ ถ้าได้ขนาดนี้นะ ดีแล้วที่ทางร้านเขาตีราคา แล้วก็ให้ความรู้กับหนุ่มลาวนะครับ กับคนลาวนะครับ ที่ยังไม่รู้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับทองนะครับ อืม พากันหลั่งไหลไปซื้อนะครับ ระวังตัวไว้นะครับ ทองไม่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม นี่แหละครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ